ไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 40,000 ต้นๆนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นออโต้นะคะโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ไฟตัดหมอกก็ LED เหมือนกันนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะจะเป็นแม็กอลลอยเดิมๆ ขอบ 18 นะคะ สวยๆเลย แล้วก็ยางจะได้เป็นยางมิชลินท้ายกว้างๆเลยนะคะนี่ พอพับไปหมดเนี่ยมันก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ใส่ช้างได้ตัวหนึ่งเลย ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ได้ 8 ทิศทางนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าให้รถให้ด้วยนะคะนี่คันนี้นะคะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ปีใหม่นะคะ สวยมากๆเลยกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Fortuner นะคะ Leader G ปี 2023 นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันกันนะคะ ว่าจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ นี่มีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะคะ 2 จุดนะคะกระจังหน้าก็คือสวยมากๆเลยเนียนๆเลยนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นออโต้นะคะโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ไฟตัดหมอกก็ LED เหมือนกันนะคะ สว่างมากๆเลยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะจะเป็นแม็กอลลอยเดิมๆขอบ 18 นะคะ สวยๆเลย แล้วก็ยางจะได้เป็นยางมิชลิน เป็นยางปีใหม่เลยดอกยางเหลือๆ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ กระจกจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีบันไดเหยียบขึ้นให้ด้วย แล้วก็คันนี้มีระบบ smart key ด้วยนะแล้วก็นี่เลยมีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะเดี๋ยวหนูพาไปดูซอกประตูแล้วก็รอยอาร์คกันต่อนะคะ เริ่มจากประตูนี้ก่อนเลยนะคะ อยู่ครบทุกเม็ดเลยนี่สวยสวยมากๆเลยนะคะคันนี้เดิมๆนะคะ ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ ไม่เคยชน ไม่เคยไฟไหม้ไม่เคยน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ ซอกประตูก็เหมือนกันนะคะ นี่น็อตเนียนๆเลย ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูประตูนี้กันบ้างนะคะมาเลย นี่ประตูนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่เลยยังแน่น ๆเลยนะคะ นี่แสดงว่าไม่ค่อยได้แกะเลยนะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะพาไปดูท้ายของคันนี้กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ท้ายคันนี้นะคะ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย 4 จุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามุดนิดนึงเนาะนี่มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ นี่เลย <laughs> หนักมากเลย นี่ ท้ายกว้างๆเลยนะคะ นี่เบาะพับเก็บได้นะคะนี่เบาะพับเก็บได้อย่างนี้พอพับไปหมดเนี่ยมันก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ใส่ช้างได้ตัวหนึ่งเลย จุของได้เยอะนะคะ แบบเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่าใส่ของได้เยอะ ตรงนี้มีชุดเครื่องมือให้ครบเลยนะคะ นี่เก็บเรียบร้อยมาก แล้วก็หนูขอเวลาแป๊บนึงนะ
6.5 hours later.
2,000 years later.
ไปค่ะเราไปกันต่อนะคะ เราไปดูอีกด้านหนึ่งกันต่อนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ สวยๆเลยไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูรอยอาร์คประตูนี้นะคะ จะได้ครบทั้ง4ประตูนะคะ ตรงนี้ดีกว่ามา เห็นไหมคะอุ้ย <laughs> อยู่ครบทุกเม็ดเลยนะคะ เมื่อกี้นี่จะฟาดหน้าหนูอะ มาค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกประตูหนึ่งแล้วก็จะได้พาทุกคนไปดูข้างในกันนะคะ นี่เลยสมาธิก็ นี่ ให้ดูตรงนี้นะคะนุ้ยแน่นมากเลยนะคะ มันแกะยากนิดนึง อยู่ครบทุกเม็ดนะคะ คันนี้นะคะ โครงเดิมเดิมทั้งคันนะคะ เดิมทั้งคันเลย แล้วก็ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ได้8ทิศทางนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่นะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็นี่นะคะจะมีระบบ Push Start ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ กว้างมากๆเลย ได้เบาะหนังทั้งคันนะคะ แล้วก็นี่เลยเบาะปรับไฟฟ้าหน้าคู่นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ แล้วก็แอร์นะคะจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เย็นมากๆเลย ตัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ถูกแล้ว
3 2 1
คันนี้นะคะจะได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ไปนะคะ แล้วก็มีโหมดขับขี่ให้ด้วย 2 โหมดนะคะ ตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี voice control ให้ด้วยนะคะ รับสายวางสายได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวคอนโซลด้านหน้ากันนะคะ คอนโซลก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะนี่เลยแล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ สวยมากๆแล้วก็คันนี้นะคะมีชุดเครื่องคู่มือให้ครบเลยนะคะ ชุดคู่มือมีให้ครบเลย ด้านบนนี้กระจกจะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าให้รถให้ด้วยนะคะ นี่ที่ใส่แว่นก็มีให้นะ แล้วก็นี่เลยพวกระบบไฟนะคะ ก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ <laughs> แล้วก็นี่ตรงนี้มีกระจกด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดแบบเลื่อนๆอย่างนี้ เอาไว้ให้แบบว่าคุณผู้หญิงดูเวลาแบบว่าแต่งหน้าอะไรอย่างนี้แต่งหน้าบนรถนะคะ ไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 40,000 ต้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันดีกว่าเบาะหลังนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ นี่เลยเหลือพื้นที่เยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนี่นะคะ ที่วางแก้วนะคะ นี่เลยถ้าเราไม่อยากใช้นะคะ เราก็เก็บเข้าไปอย่างนี้นะคะ ที่พักแขนมีให้ด้วย แล้วก็ข้างหลังนะคะ มีที่ชาร์จแบต 12 โวลต์ แล้วก็นี่เลยมีปลั๊กไฟแคมป์ 120 โวลต์ให้ด้วยนะคะที่แขวนของอะไรก็มีนะคะ คันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้นะคะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ นี่เลยเย็นมากๆนะคะ เย็นทั่วถึงแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย มาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลยนะคะ คานนะคะ เป็นคานเดิมๆนะคะ สวยๆเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะน็อตอยู่ครบทุกตัวนะคะ สวยๆเลยด้านขวาก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่เลยสวยมากๆเลยนะคะน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอน 100%นะคะ นี่เลยสติกเกอร์ก็คืออยู่ครบนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ 1,079,000 บาทนะคะ แต่เราไม่ขายนะคะ เราขาย 1,049,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลดให้ไปเลย 30,000 บาทนะคะ พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ ซื้อสดเราไม่เก็บ VAT แน่นอนนะคะ แล้วก็จะส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี4เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย บ๊ายบาย